สวัสดีค่ะ วันนี้มันตาจะมาทดสอบผ้าสีตกนะคะ ระหว่างผ้าไมโครและผ้าคอตตอนค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ขั้นแรกเราก็ต้องมาเตรียมน้ำกันก่อนเลยค่ะทุกคน ใส่น้ำลงไปนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ผงซักฟอกค่ะ ขยี้ไปเลยจ้า แล้วก็มาทดสอบกันเลยชิ้นแรกนะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าไมโครโพลีเอสเตอร์นะคะ ที่พิมพ์ลายมัดย้อมนะ อันเนี้ยเดี๋ยวลองจุ่มลงไปเลยนะคะ สีเข้มๆสดๆแบบนี้นะคะ จะสีตกหรือเปล่าขยำขยำขยี้ขยี้นะคะ รัวๆไปเลย หลังจากนั้นก็
นี่ขอดูน้ำหน่อยค่ะ น้ำเป็นสีเป็นยังไงคะ
น้ำยังสีเดิมนะคะ
โอ้โห ใช่ อันนี้คือสีไม่ตกเลย เลิศมาก อ่ะ เดี๋ยวขอลองชิ้นที่สองเลยดีกว่าค่ะ
เอาต่อชิ้นที่สองนะคะ จะเป็นผ้าคอตตอนนะคะ เรามาลองซักกันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ นี่คือตัวมัดย้อมนะคะ ที่เขาใช้กันทั่วไปนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ยังไม่ทันขยี้เลย
จริง
ยังไม่ทันขยี้เลย
โอ้ my god
อันนี้สดมาก อันนี้คือสดๆเลย
อ่ะ อัน
สีตกหนักมากทุกคน โอ้โห น่ากลัวมาก อันนี้คือ shot feel กันไปเลยนะ อันนี้เป็นคอตตอนที่แบบว่าเขาเพิ่งจะทำมัดย้อมมาใหม่ๆเลยนะคะ เพิ่งจะซักครั้งแรกนะ สภาพก็ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละเนื้อผ้าด้วยนะ อันนี้ก็คือแบบสีมันจะค่อนข้างเข้มใช่ไหม มันเป็นสีดำ สีก็เลยอาจจะตกเยอะขึ้นมานิดนึง อันนี้เราก็เริ่มมาล้างน้ำกันแล้วค่ะ โอ้โห ล้างหลายน้ำมาก ตัวนี้ล้างนานมากนะคะ สีก็จะมีหลุดออกมาเรื่อยๆนะคะ ข้อดีข้อเสียของตัวนี้มันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีไม่ตกดูแลรักษาง่ายก็ลองเลือกเนื้อผ้าโพลีเอสเตอร์ดูนะ อันนี้ล้างมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวจะลองบิดน้ำสีให้ดูนะคะ ดูอันนี้เลย เห็นไหมคะว่ามันยังหลุดออกมาเป็นสีม่วงอ่อนอยู่เลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ การทดสอบนี้นะคะ เห็นค่อนข้างชัดเจนเลยนะทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อผ้าไมโครของเรานะคะ ลองมาบิดน้ำให้ดู โอ้โห ยังใส่กิ๊กอยู่เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมทักมานะคะ สอบถามได้เลย